แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นสองรองแปดครับผม ตัวเน้นสองหกกับแปดหกนะครับ เด่นสองรองแปดเน้นสองหกกับแปดหก รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมรบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับ เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันที่ สิบเจ็ด ครับผม สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสองครับผม เด่นสองรองเป็นแปดนะครับ เด่นสองรองแปดครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้สี่สองหกครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมหนึ่งแปดหกครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสี่ สอง หกครับผมสามตัวเด่นครับ แล้วก็หนึ่ง แปด หกนะครับผมสามตัวรองครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสองครับผมเด่นสามตัวสี่ สอง หกนะครับก็จะตัดสองตัวเด่นได้สอง สี่ครับผม สอง หกครับเด่นสองรองแปดเด่นรองลงกันสอง แปดครับผม รองแปดนะครับผมรองแปดรองสามตัวอ่าหนึ่ง แปด หกครับก็จะตัดสองตัวรองได้แปด หนึ่งครับผม แปด หนึ่งกับแปด หกนะครับ สำหรับตัวกันวันนี้ครับผมตัวกันวันนี้จากชุดเด่นก็จะเป็นสี่ หกนะครับผม จากชุดเด่นก็จะเป็นสี่ หกตัวกันจากชุดรองหนึ่ง หกครับผม แล้วก็วันนี้นะครับผมวันนี้มีเลขเบิ้ลครับผม ชุดเด่นมีสอง สี่นะครับผมเลขเบิ้ลก็จะเป็นสี่ สี่ครับ ชุดเด่นมีสอง หกนะครับผมเลขเบิ้ลก็จะเป็นหก หกนะครับผม ชุดเด่นมีสอง แปดครับเลขเบิ้ลก็จะเป็นแปด แปดด้วยนะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้เด่นสองรองแปดครับผมเด่นสามตัวสี่ สอง หกรองสามตัวหนึ่ง แปด หกครับผม เด่นสองรองแปดนะครับเด่นสามตัวสี่ สอง หกรองสามตัวหนึ่ง แปด หกครับผม เด่นสองตัวครับผมสอง สี่ สอง หก สอง แปดรองสองตัวแปด หนึ่ง แปด หกตัวกันเป็นสี่ หกกับหนึ่ง หกครับผมระวังเลขเบิ้ลนะครับผมสี่ สี่ หก หก แปด แปดครับ อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นครับสอง สี่ สอง หก สอง แปด สองตัวรองครับผมหก แปด หก หนึ่งอ่าแปด หนึ่งกับแปด หกครับผม ตัวกันเป็นสี่ หกกับหนึ่ง หกครับระวังเลขเบิ้ลครับผมสี่ สี่ หก หกแล้วก็แปด แปดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสองรองแปดนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับเด่นสองรองแปดก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่สอง หกครับผมสอง หกกับแปด หกนะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมสอง หกกับแปด หกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ